พ่อแม่น้องชาวยูทูบทุกท่านนะผมนายเต้วีวีแล้วกับรายการ GO Game Over นะครับรายการที่จะมารีวิวเกม แต่วันนี้รู้สึกว่ารู้สึกว่าจะไม่รีวิวนะฮะเกมเท่าไหร่นะวันนี้จะมารีวิวไอ้นี่ฮะไม่ใช่ไอ้นี่นะฮะพอดีได้งบมาเล็กน้อยจากการทำอะไรนิดหน่อยนะฮะ ก็เลยซื้อ เจ้านี่มาครับ โอ้โหอันหนึ่งเขียนก่อน นี่นี่อึ๊บ จริง G-VIEW นะ Gaming Keyboard นะ K3 นะฮะ อ่า รับกดได้ทั้งหมด อ่า สิบแปด ปุ่มพร้อมกันนะฮะ อ่า สามารถยกกล่อง Windows ได้นะ อ่า สามารถ อ่า ใส่ชุดคำสั่งนะ ไมโครนะ ได้ สามสิบ อ่า ได้ทุกปุ่ม แล้วปุ่มละ สามสิบ ชุดนะ อ่า แกะกันดีกว่า อ่า อึ๊บ อึ๊บ ฮึบ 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 โอ้โห ฮึบ อึ๊บ ออกมาแล้วนะฮะ นี่ โอ้โห นี่เป็นการแกะสดๆเลยนะฮะ พอดีงบมีแค่นี้ นะฮะ นี่คือตัว Keyboard นะฮะ ใหญ่มาก โอ้โห นี่คือตัว Keyboard นะฮะ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัวของเดิม โอ้โห เกือบเท่าหนึ่งเลย อ่ะ เก็บก่อน
ตุ๊กตาวูดูหรือเปล่า
ปึ๊บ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 
เอามาเอากี่ตัวมากดมากูจะลากบอสสามรอบ
โอ้ยถือ Keyboard แล้วโอเค
อยากได้ดาบฟ้าวอ่ะดาบฟ้าวอ่ะ
โอเค อ่ะ
เออดาบ
มาดูกันดีกว่า
ดาบเพิ่มเลย ดาบใหญ่ๆอ่ะฟ้าวมีเปล่า
ลักษณะหัวนะฮะ
เออเอามา
ลักษณะหัว เป็นหัว ยู เอส บี นะฮะ แล้วก็ถักด้วยเชือก แต่ว่า
ปืนกระจกกันอ่ะ
ถักด้วยเชือกนะฮะ โอเค จะเสียบก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เสียบมาแล้วนะฮะ อืม จุดๆมาเสียงฟังเสียงลูกก่อน
เดี๋ยวนะ
เพราะเสียงรูปดังมากนะ แต่กด อ่า เปิด Windows ก่อน
ไอ้พวกของที่ไม่เคยบวกมันไปบวกใหม่มันต้อง
อื
เสียทุนเยอะๆแต่ถ้าของที่มัน
ม
เคยบวกเยอะอยู่แล้วอ่ะเอ้ย
เปิดดิ
ไปเสียเยอะ
อาเทสด้วยนี้แล้วกัน
บวกมีมีบวกอยู่แล้วอ่ะแล้วไป
Microsoft Word
คราฟอ่ะ มันเสียตังค์เยอะใช่ไหม
ว่าเสียงลูก
ฮะ เอาของอะไรอ่ะ เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวมาแล้วเอาของที่อะไร
โอ้ ฮะ
ทำอะไรวะครับ
ไม่มีอะไร
กดอะไรรัวๆเลยเมื่อกี้
กด Keyboard ดูเฉย
โทษครับ
โอเค
ได้ยังไม่ถูกครับ
นะ และนี่ก็สิ่งที่แถมมานะครับ จึบ
มี sand gun ได้ไหม
ไม่ทะลุหรอก แต่กันยังไม่อยากพา
คอมพิวเตอร์
เอาบอกบอกหน่อยเดียวผสมอะไรบ้าง
หาอยู่หาอยู่มันเลื่อนหาอยู่ ชื่อว่าอะไรวะ
ก็ที่กระโหลก
อยากได้ light disc อะ
ไลดิสเรามีสามอัน
เอ้ยเอามาอันหนึ่งขอ
โอ้โห
จะมี
ไม่ทัน
กระดูกสามสิบอัน copper bar ห้าอัน iron ห้าอัน stone of light ห้า stone of ice ห้าอัน
อันนี้นะ ฮะ นี่ตัวปุ่ม S
ออนไลน์กับโซฟออฟไนท์ห้าอย่างละห้า
เอ่อนี่ขึ้นน่าจะขึ้น
ใช่
นี่ A นะฮะ
เหล็กกับ copper อย่างละห้าอันกับกระดูกสามสิบ
นี่ อ นี่ นี่ลงมั้ง ซ้ายขวาหน้าหลัง
แล้วไอ้
แล้ว ก็ D
X S S A S S S X นี่ต้องลงไหมเนี่ย
นะฮะ แล้วก็นี่ห่วง
ลงครับ
ตู้โปรแกรมที่มันมีมาข้างใน
ห่วงนะฮะ ให้ดูดีกว่า
ต้องแล้วก็ต้องฟาร์มเขาอีกอะ
ว่าดึงบล็อกง่ายขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวดูกันเลย
กระดูกจำไม่ได้ว่าเก็บไว้ไหน
กระดูกล่าใหม่ก็เยอะ
เกลียดล่า
อ่านะครับ ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนแล้วนะฮะ ออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ
ลูกตาเหล็กอะ
เป็นปุ่มยางนะ อยากอยากเคี้ยวมาเล่นมากนะฮะ
ก็คือจะจัดการกับลูกตาเหล็กแล้วก็ต้อง
รู้สึกสัมผัสรู้สึกมันเป็นปุ่มๆแล้วรู้สึกว่า
เอ้ยจะจัดการกับกะโหลกเหล็กต้องใช้โคนของลูกตากับโคนของหนอนยักษ์ไม่ใช่เหรอ
มันไม่เหมือนกับเดิมอ่ะ รู้สึก นั่นเหมือนกันนะฮะ
เดี๋ยวคนดูแม่งหาไม่เจออ่ะคือเสียงหาอะไรโผล่เข้ามาในคลิป
แล้วก็ มี มีนี่ฮะ แถมมาให้นะฮะ เป็นแผ่น ยังไม่ลงเลย นะ เดี๋ยวค่อยลงนะฮะ โอเค
งั้นเราเอาเอ๊ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ
เกลตันครีเอทีฟนะ